อุ้ย ต้องทำอย่างนี้กับของกูเลยเหรอ ฮะ มึงยังไงเนี่ยอีวิหาร ฮะ
จะยั้งมือมันยังไม่ทันเลย
มึงยัง ชอบปลุกกูมาเขียนหน้า ดีนัก วันนี้แหละวันเอาคืน นะทุกคน เขี่ยคืนลัน ดีไม่ตื่น เอานะคนพอไหมสามสองหนึ่ง
เอ้ยรัก
ไม่ได้ทำ เอ๋ เอ๋เลยเอ๋
เอ้ย เอ้ยโอ้ย
เอ๋ เอาไปไหน ไปไหน ไปไหน ไปไหนหาอะไร มาอะไร หาอะไร เอาอะไร เฮ้ยนี่ไรอย่าเล่น อุ้ย อีพี่หาน
ได้
ผมพี่ยังไม่พังเลยยังไม่หลุดเลย
พังแล้ว หลุดแล้ว
ไม่หลุดนี่ยังไม่ได้กดเลยเนี่ยเป็นแอปเนี่ย
หลุดแล้วมันหลุดแล้วดู
อย่าเล่น นี่มันเป็นแอปเนี่ย
มันหลุดแล้ว มันหลุดแล้ว
มึงดูดิ
หลุดแล้ว
มันเป็นแอป ดู มึงดู
ไม่ละถืออันนั้นมา
กูถือเฉยๆมันเป็นแอปมันเป็นแอปมึงมานี่
เออ ก็
มึงมานี่
ไม่ต้องเลยนี่ไงไอ้เหี้ยเปิดฝาเนี่ย
กูเปิดไฟเฉย
เราที่โกน
ผมมึงยังไม่ร่วง
จมูกพี่มาโกนผมพี่ทำไม
ผมมึงยังไม่ร่วงผมยังไม่ร่วง
มันร่วงแล้ว
ผมมึงยังไม่ยังไม่ร่วงยังไม่ร่วงยังไม่ร่วง
เออ โอ๊ย
ผมมึงยังไม่ร่วงเลยยังไม่ร่วงเลย โอ้โห โอ้โหกู
นี่ไง
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมว่ามันเป็นแค่แอปมันเป็นแค่แอป มึงต้องทำอย่างนี้กับของกูเลยเหรอฮะ มึงยังไงเนี่ยอีวิหาร ฮะ
จะยั้งมือมันยังไม่ทันเลย
มึงยังอะไรมึงกล้าเจาะของ มึงกล้าเจาะเครื่องสำอางกูอย่างนี้เหรอกูแกล้งเล่นมึงทำให้เช็คดีๆมึงมองไหมมันมีผมมึงไหมมันมีผมมึงไหมกูยังไม่ได้ทำและเนี่ย
ขอโทษ
กูยังไม่ได้ขายเลยมึงแกะทำไม
อ๋อ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
มึงจะรับผิดชอบยังไงมึงเจาะของกูอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
ฮะ มึงซื้ออะไร
อ๋อ
อะไร มึงไปเลยนะมึงไปเลย
เดี๋ยวซื้อ
มึงเล่นอะไรมึงอะไรมึงรับผิดชอบเลยนะมึงรับผิดชอบเลยนะ
ขอโทษค่ะ
มึงคิดได้ยังไงกูทำของมึงหรือยังกูแตะผมกูถอดผมมึงหรือยังกูแค่แกล้งเฉยๆมึงทำทำไมเนี่ยมึงเอามันมึงเอากรรไกรมาเจาะทำไมมึงรู้ไหมว่ามันเท่าไหร่
มันยั้งมือแล้วมัน
มันยังมืออะไรมึงไม่ได้ยัง
มันยั้งมือแล้วมันไปไปไปจึกเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงยังไงเนี่ย ออกไปเลย
จะซื้อให้ใหม่
ออกไป
ขอโท
ไม่
ษขอโทษ
ออกจากบ้านไปเลย ไปนอนที่อื่นไป ไป มึงไปเลยนะ ไปแต่ตัวผ้าห่มไม่ต้อง
ที่รัก
ไม่ต้องมาเรียกกู มึงไปเลยนะ มึงมึง
โอ้
กูยังไม่ได้ทำเลยมึงก็มึงหืมหืมหืมมึงไม่ต้องเอาของกูคืนมาหืม
โอเค
ไป ไปไกลๆ
ไม่ไปไหนอ่ะ
จะไปไหนก็ไป มึงดูสิ่งที่มันทำกับกูกูแค่แกล้งเล่นไอ้เหี้ย คนดีๆที่ไหนเขาทำกันมึงคิดดูดิ จำไว้นะ เลิกคบคนอย่างเงี้ย วู้ โหอันนี้กูจะเอามาขายยังไม่ได้ขายเลยดูมันแกะดิจบละ น่ะทุกคนมีเหลือ มันมีสิบสองอันตันจะไม่แกะไงตันจะปล่อยไว้ขายอะไรอย่างเงี้ยไว้แจก ดูมันทำมาทำไม ไป นี่ค่ะทุกคนจบพังหมดเลย เครื่องสำอาง จบเลยพัง พิจารณาคลิปนี้เอาแล้วกันเลิกคบมันเลยไล่มันออกจากบ้านเรียบร้อย จบจบคลิป